ก็จะซื้อ กะหล่ำกับซื้อแตงให้หรือยัง กะหล่ำกับแตง
เป็นยังสงวนลิขสิทธิ์สิ
แต่งหน้าหรือยัง
โอ๊ยโอ๊ยเลียดหลายอยู่บัดไหน อันนี้ไปทำ น้ำยา
ยาไก่เหรอ
ไก่ ใส่ไก่ใส่ลูกชิ้นใส่พะโรหิตด้วย เพราะว่าไก่ซื้อไปแต่เมื่อวาน อ่ะยังก็ตีนไก่ซื้อไปแต่เมื่อวานนี้
เหรอ
อันนี้
สองไหมเนาะ
จ้า อันนี้ในสิได้กินเนาะนี่เนาะไว้ผู้แก่ให้เนาะ
โอ้ยมือกับเพื่อน
<laughs>
ไอ้ลองทำเองสิ
เออได้ ต้องกินทุกวัน
ทำไมถึงกินคะ
ฮะ
ทำไมถึงกินคะ
เพิ่มพลังหีจ้า
เธอต้องกินคู่กันอ่ะ
กินแต่มันบ่ได้จริงแม่สิหัก
แล้ว อ๋อก็ต้องใช้ยาคูช่วย อ๋อ
มันสิหัก
แค่นี้พอค่ะ
จ้าเอาเลยเอาหน่อยๆเท่านั้นแหละมื้อนี้เพราะว่าของในตู้ต้องคนออกมาใส่ให้มันเหมือนมื้อนี้อันนี้ซื้อกับพวกเธอไปยังไม่ใช้เลยนะมื้อนั้นนะ
ทำไมไม่ใช้ล่ะ
มันลืม มันลืม
ก็หมดอายุ
อั นนี้กุ้งแท้หรือกุ้งปลอม
แค่ได้แค่แค่นี่เนี่ยแค่แค่แค่
จะไปใส่ ตำทะเลได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่เลย กุ้งเม็กนิ่ม เอาไว้ก่อน เพราะว่า ต้องใส่ปูอัดมันเบิดนั่นอันนี้ด้วย
โอ้ยอย่าไปซื้อ เยอะก็ไม่ใส่สักอย่างหรอก
ใส่เบิดเด้อจะมาเบา
สอง เป็น332แม่ อย่างเดียว15 บาทจ้ะ
332
332ค่ะ
ซื้อผักให้หน่อย ซื้อกะหล่ำกับ
332 ป้าสิภาพไป
กะหล่ำผักชีแล้วก็แตงแค่นั้นแหละ
เออภาพไป332จ้ะ พนักงานไปส่งไปใส่
พนักงานไปส่งเดี๋ยวมาค่ะ
เอาไปส่งได้เดี๋ยวพาอันเก่งไปซื้อผัก3959จอดตรงเนี้ยเขาคงจักรถอยู่ดอก
รถอยู่ไหนแม่
เอาไปส่งเลยเด้อ
เอา ค่ะได้ค่ะแม่
มา ย้ำเขามาพุ่นละ ถ้าเราสิหิวไปเอง วันนี้แม่สวยปะ
ตัว แม่ซื้อเร็วแม่ซื้อแม่มานะ
เบิดละเด้เต็มรถแล้ว
เดี๋ยวไปดูที่รถ
อันเนี้ย ประจำเราเนี่ย ต้องหาม
ตรงไหนตรงไหนลง
เก่งจะเอาอะไรอ่ะ
เอา ผักชี
ผักชี ผักชีฝรั่งอ่ะ
ใช่ไม่ผักชีใช่ผักชีไทยแหม แล้วก็กะหล่ำแล้วก็แตง
สวยเนาะเก่งสวยสวยตลาดเรามันสวยมากเลยเก่ง เอาเลยดิ จะเอาน้ำเหล้านั่นแหละ <laughs> ผักชีฝรั่ง กะหล่ำ
นี่ไงผักชี
พูดกะหล่ำมันนี่สวย กะหล่ำนี่สวย เอากะหล่ำสวยๆแน่นๆให้หน่อย
สวยๆคู่50 เดี่ยว 40 บาท
เอาอะไรคะคุณแม่ ยายเอาที่นี่
อันนี้40ได้อ้ายอันนั้น50ไอเอามักซีหรือมัก
อันนี้กับซี่มันบ่
จ้า
เอาอันซี่เนี่ย
ซีตัว
แล้วก็แตงด้วยว่ะสวยๆเก่งมันหนักดี
มักแตงกับซีอ้าย จ้า40 บาท
มันสวยนี่มันสวย
พอไหม
พอเสียไปยังหลายเถอะฝานออกก็ได้นวดนวด
สวยคือคนขาย
คันมันซื้อแล้วใครมันมาซื้อมันซื้อเป็นถุงบักใหญ่เลย เลี้ยงแบบที่เนี่ยจ้าบ่หูใจอีหยัง
ซื้อแบบถุงแบบเนี้ย
อีหยัง
เท่าไหร่เนี่ยครับ
80 บาทจ้า
80 บาทแล้วก็
นั่น50 บาท
เอา
โอ้
ผักชีจีนให้แน่
ขายล่ะค่ะ
ยาย ผักชีจีนให้แน่ ผักชีจีน20 บาทจ้า เก่งถ้ามันซื้อมันหอบกระสอบไปโลด
เอามันไม่ค่อยได้ใส่
จะบ้าบามันเหลียงกันจี เลี้ยงแล้วก็บ่ใส่เร็ว
เอาแม่
<laughs> เพื่อนสาวเพื่อนแม่ด้วยนะ
เพื่อนเมิดตลาดเนาะ
เอากับเพื่อนอีหลีด้วยล่ะ
โคตรหลาย
20 บาทจ้า
สาวสวย
พอยัง
เจ๊หอย
จ้า ฮะ โอ้ยสลัดใส่บ่ไหวแม่ต้องไปค้นออกมาใส่ก่อน ไปซื้อมีด
ซื้อเลยนะ
ซื้อมีด ใส่กางเกงได้อ่ะ
พี่มันใส่สองตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้ออะไรแม่
บนกางเกง มันสวยป่ะน่ะ
อ๋อ
มันสวยไหมล่ะมัน
เหมือนเลกกิ้งก็สวยอยู่
แม่มักกางเกงหีเขียวแหม่
9 บาท
แม่มักกางเกงแบบหีเขียวแหม่
มีให้ราคาพิเศษเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
แบบชอบหีเขียวอ่ะ เออน่ะสวยตัวนั้นมันขายาวโพดบ่น่ะ
ไม่ยาวหรอก ก็พอดี
มันเป็นขาบาน
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะ เนื้อก็ไม่ใช่สวย
สวยบ่เนี่ย ชอบเป็นสีหีเขียวแหม เห็นแบบจะเสียแบบลวดลายแบบจังสีจังสี
เลกกิ้งตอนนี้คันเลกกิ้งรัดรูปแบบนี้เลยตอนนี้ยังไม่มีนะคะ
อันนี้ FC เขานี่เบิ่งเขาตลอด
FC ค่ะ
<laughs> สวยเนาะตาสวยๆมันสิได้บ่นี่
นี่เอาสามตัวนี้ตัวนั้นให้ FC
สามตัวตัวไหนอ่ะ
นี่ไง
มันสามแล้วติมีแต่สีดำเถอะบุ น่าตัวนี้ไม่ชอบว่ะ
ก็นี่ไงเจ้าของยังใส่สีดำเนาะ
สีดำมันกระลายลวดลายเนาะกิ่ง
เดี๋ยวเบาดังเดี๋ยวเบาดังให้ผู้เดียว
นี่แม่เอาเปลี่ยนตัวนี้น่ะ เอาเปลี่ยนเป็นสีหีเขียวหีเขียวหน่อยเนี่ย
สีแดงเนาะ
เอามาแต่ มักสีแดงมักสีเจ็ดเจ็ดสีอีหยังไปจังสนะ
เนี่ย
เออ
แดงนี้ อันนี้ใหญ่ไปเนาะ
มันห้าส่วน
เออ เอออันนี้ได้อยู่ เอออันนั้น
นะคะนะ
เอาจ้า
สีดำก็สีนั้นนะคะ
จ้า อันนั้นมาแล้วจ้ามาจ้านั่น
ไปเลยเด้อคุณแม่ ได้เลยเด้อค่ะ
แหกแล้วมันว่า
นี่เบาๆแล้วเรา หาไปให้แล้วขอบคุณค่ะหนูจะไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำ
ไปแม่นี่
กระเป๋า
ไปไหม เก่งไปขายลูกชิ้นด้วยเลิศเลย
บ้านสะอาด
เออใกล้ๆนึง หมู่บ้านนี่ลูกชิ้นเขาบดตัว จำมาละฮะนะ ต้องเอาปังตอไปอีกอันนึงมันบ่พอสับ อันนี้จากบาทเนี่ย
ตัวใหญ่180 บาทจ้า
ใส่ตัวน้อยแบบที่นี่
น้อยก็ถัดไปได้เจ๊
นี่มันบ่
ตัวนั้น160 บาท
มันใส่สารพัดประโยชน์เลยมีดเนี่ย
สับได้ทุกอย่าง
เอ้ยอันนี้รูปร่างอันนี้ได้แล้วต้องเอารูปร่างนี่
ถ้าตัวนี้ตัวหนา230 บาท
โอ้ยวางสัน
เอาค่ะมันเป็นตัวหนาได้
ตัวนี้ก็เคยใส่เดี๋ยวนี้ก็ใส่ตัวนี้อยู่นะ
แล้วแต่ผู้มักแต่ว่ามันเป็นตัวหนา กินกาแฟ เย็นก่อน
เอานี่ไปฟานมาหุ้มความแล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวนั้นเล่มละ100ค่ะตัวยาว
ฟานมาหุ้มดีมั้ง อ่ะ อันนี้เอาไปคืนรถแม่ได้มันบ้าง
อืม จะซื้อนั่น
เป็นกี่เพ ซื้อยัง
ฝักบัวให้คุณยายนาก่อน
ซื้อไป
ยัง ซื้อฝักบัว
เป็นจักบาท
เป็น280 บาทจ้า
อันนี้ค่ะ
พ่อเอาตังค์มาทอน6
เอาไป500ได้บ่
ได้ค่ะ
จับมวนสิกระเป๋ามันก็น้อยได้กินนี่บางทีมันหลุดออกความแต่โทรศัพท์ก็ยังบ่พ้นอยู่ หากระเป๋าบ่เห็นกระเป๋าเยอะแยะหาบ่เห็นแม่จับอันนี้ดึงมาเลย ใส่ละมีดไปที่นี่ โอ้เอาละตี
ไอ้ยังเข้าไป
อันพอได้แหละ
สวย
จักบาทนี่ยาย
3 อัน 20
เอาจักอัน
ไม่รู้
3 อัน 20
เยอะไหม3 อัน
ก็เยอะตัวเนาะ มันกินบ่ไหวดอกเก่งเอา
เอาลองเอา3 อัน
เอา3 อันลองมึงดูยาย3 พวงเนี่ย20บาทเก่งเอาไปเกเรนก็ดีนะเอา50 บาทที่จักบาทที่จักอัน
เอา50 บาท
เออ50 บาทแล้วแต่สิให้
50 บาท
เอาไปนั่งเกเรนนะเก่ง เก่งไปซื้อลูกชิ้นไป
ยัง
พาไปซื้อ นี่ อันนี้พามาเบอร์นี่ FC ตัวยงของเรานั้นเนี่ย FC ของเรานั้นเนี่ย
รักรักรักเลย
บ้านเนี่ยไปพูดนั้นพาไปซื้อลูกชิ้น
ตอนไหน
ก็อ้อมไปพูดแล้ว
เอารถไปไหน
เออไป
เออไป
มองนี่คือเบิดแล้วจ้า มองนี่คือเบิดแล้วไหม เก่งขาสั่นเป็นตะนุ่งดีได้เก่ง เป็นตะนุ่งดีดี จ้า ไม่อย่างผู้บ่าว
บ่าวแซวที่ดี
เออเซลดีด้วย เอาลิ้นตอนนี้มึงอยู่ไสไปจังไหนอยู่จังไหน
อยู่บ้านหนองสะอาดเอออยู่บ้านหนองสัง
ติมึงบ้านน้องสังติ
แม่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าคือสวยแต่ไม่ใช่ผู้สวย
สวยเด็ดแม่
เออจ้าสุมาอย่างแต่เช้าแท้
ฮะ
มาอย่างแต่เช้าแท้
อันสิซื้อของไปไหว้อะ
เอาไปส่งไป เดี๋ยว FC เฮานั่งเบิ่งแต่เฮา เบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็ซั่นว่า นี่แหละเก่งการเป็นแม่ค้ามันลำบาก มันลำบากนะอย่าว่ามันสำบายเด้กลับไปนี่แม่ต้องเฮ็ดน้ำยาอีแม่ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างต้องข้างหม้อก๋วยเตี๋ยวต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นต้องล้างต้องซวยอะไรที่มันเก็บค้างอยู่เราก็ต้องสะสางให้มันเสร็จเห็นบ่ มันยากคืออย่างนี้บ่แม่นว่าต้องเฮ็ดจังซั่นต้องเฮ็ดจังซี่เด้มาเฮ็ดซอยในจ้า มันยากคืออย่างนี้เป็นแม่ค้าลำบากตื่นตั้งแต่ตี 3พู้นน่ะ เออจะมีแต่แนวบ่เสียนี่เขาซื้อของจนว่าพอเบิดแล้ว รถก็จอดไว้มุมพี่
ไหน ทุกคนนี่แม่ซื้อของอู้เยอะแยะเลยอ่ะ
มันหน่อยตัวนี้ขนาดผักบ่ได้ซื้อด้วยนี่
เดี๋ยวมองไม่เห็นต้องถ่าย
ขนาดผักไม่ได้ซื้อนะเนี่ยซื้อแต่ของที่ว่า มันยังบ่มีอ่ะ อยู่หันมันเยอะแยะด้วยในตู้ก็ต้องไปค้นมา
ซื้อ มาส่ง ขนมจีนไก่
ถ้าได้เป็นเสื้อในของในร้านของแห้งในร้านเฮียบักเต็มรถเลยแต่ละ อันนี้คือเราไม่ขายแล้วไง ไปซื้อลูกชิ้น
อืม
แหม่มมันบ่
ใช่
นี่แหละชีวิตแม่ค้าอย่าว่ามันสบายนะจ๊ะ
มันทำไม
ก็ลำบากตัวเนาะ
มันก็สนุกไงขายก็สนุก
มันก็สนุกอยู่มันมีไง เมื่อคืนนี่แม่คือยังงั้น
อะไร
บ่อยากกินฮอดข้าวคุณแม่เมียหลาย อยากนอนตามีแต่อยากนอน
ซื้อปลาท่องโกะยัง หรือว่าทุกวันนี้ไม่กินล่ะ
กินขนมเต็มเอเลอยู่เฮียน
อ๋ออ๋อ
ซื้อขนมไปไว้
เกี่ยวกับกาแฟเนี่ย
กาแฟน่ะต้องกินทุกมื้ออยู่แล้ว ขาดไม่ได้จ้ะ พอแล้วห้ามกินกาแฟนะบักกี้ ว่ามันกินหลายๆยายเจ้ามันพอแห้งเลยอย่ากินหลายๆสันแล้วหายให้ หรือจะกินไหมล่ะเนี่ย ปลาท่องโกะอร่อยเนี่ยของบักโกเนี่ย
ไม่กินหรอก ลูกชิ้น
โอ้ยมีที่จอดไหมเนี่ย
เนี่ย
มันบ่มีที่จอด นั่นไงนั่นไง นี่ได้พอดีเลย มันยากเด้อแต่หาหม่องจอดรถก็หายาก
แสดงว่าคนเป็นแม่ค้าตื่นแต่เช้ากันมาหมดเลยเนาะ
มามืดเลยตรงมาแต่บางคนมาแต่6 ทุ่มบ่ได้กิน
เออเออเออใช่ใช่
เขาซื้อของแล้วเขาก็ไปนอน
เอา
นอนแล้วก็มันก็มีคนจัดของให้เขาไง
อ๋อ
พวกโทรศัพท์ไปนำไว้ <laughs> เอาไปก็บ่ได้ถ่าย
ไป ดูลูกชิ้นกัน
ชีวิตการจ่ายตลาดนะคะ โก้วันนี้ไม่เอานะ
จ้า
เพราะว่ามีขนมเยอะแยะอยู่ เก่งเลือกเอาเหรอ
ใช่เดี๋ยวไปเลือกเอา
เลือกเอาโลด
คนไปไหนหมด
ผู้ขายไปเสบิด
แล้วเขาก็ขึ้นกันไป
ลูกชิ้นปลาแม่ยังบ่วะ
ลูกชิ้นหมู